สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับผมพาพี่พาน้องเข้ามาเอางัวดีราคาถูกครับพี่น้องหลายท่านว่าช่วงนี้ นะครับผมกระเป๋ากับบ่ค่อยตุงบันไดนะครับแต่อยากเลี้ยงงัวนะครับงบประมาณบ่หลายอีกหนึ่งข้อหนึ่งฟาร์มที่ผมอยากจะแนะนำแล้วกับพาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่งงัวนำน้องเพิ่นนะครับผมนั่นก็คือคอกของ วุฒิชัยฟาร์มครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่มีงัวดีราคาถูกสบายกระเป๋าแน่นอนครับพี่น้องแม่ลูกร้อยราคาบ่สูงครับพี่น้องนะครับมื้อนี้เดี๋ยวทักทายกับน้องเพิ่นจังหน่อยน้องบอมจังหน่อยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องบอมวุฒิชัยฟาร์มครับ
ครับผม
ครับอยู่บ้านหนองเจริญตำบลแว้งนางอำเภอเมืองครับ
เอา จังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ
จังหวัดมหาสารคามครับ
ใกล้ๆศาลากลางกันดีครับพี่น้องใกล้ๆศาลากลางหลังไม้มหาสารคามนี่แหละพี่น้อง
ครับ
นะครับผมอยู่ถนนบายพาสนะครับผมจากร้อยเอ็ดมาสิไป นะครับมาถึงทางศาลากลางนะครับผมติดถนนใหญ่เลยพี่น้องซอยป่าใหม่3เข้ามาง่ายๆเบอร์โทรไว้จังน้อยนะครับผม
064ครับ
064
319
319
5420ครับ
5420เบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ
แม่นครับเบอร์ไลน์เบอร์นี้ครับ
เบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันนะครับพี่น้อง add ไลน์มาได้ Facebook กับซื้อวางได้ก็ครับ
วุฒิชัยเว้นวรรคฟาร์มครับ
วุฒิชัยเว้นวรรคฟาร์มครับพี่น้องเบิ้งแบบใดก็ครับน้องบอมมานี่มีให้พี่น้องเขาได้เบิ้ง
ครับ เอาตัวนี้ตัวแรกครับแม่สาวใหญ่นี่ครับ
เอาแม่สาวใหญ่เนาะครับเนาะเอาตัวนี้ทับไว้ไปครับผม
ทับไว้แล้วครับแต่ว่าขายแล้วอันนี้เพิ่นมาว่าหันนี่ครับมาก่อนไหนวันที่แป๊บหนึ่งครับ
เอานะครับผม
แต่ว่ากันเลยโชว์พี่น้องมึงจะน้อย
งวดดีคุณภาพแดงๆสิก็มีนะคอกนางบอมนะครับเนาะถ้าผู้สนใจมักแดงๆสิก็ทักทายนางบอมมาเด้อพี่น้องให้เพิ่นหาไว้ให้แล้วก็มาเข้าโปรแกรมทำทองให้พร้อมนะครับน้องบอมเองก็ผสมเทียมเองได้พร้อมนะครับผมมีน้ำเชื่อมีถังน้ำเชื่อมีอุปกรณ์ผสมเทียมนะครับผมถ้าสนใจก็ทักน้องบอมมาตัวนี้น้องบอมก็เข้าโปรแกรม
แม่นครับ ครับ
นะครับผมจนเป็นซัดจนทับให้เรียบร้อยเนาะ
แม่นครับ
เอานะครับผมแม่แดงๆแง่งๆสี่แหละครับพี่น้อง นะครับทับพ่อได้ให้เพิ่นแล้วครับตัวนี้
อันตัวนี้ซึ่งออฟฟอร์ดไปครับ
ไซส์ออกฟอร์ดนะครับผมร่วมเพศนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ สูงอยู่ประมาณ145เนาะ
ประมาณเนี้ยครับ
ประมาณ145สีแดงเข้มเลยพี่น้องแมงสี่นะครับผม ราคาอยู่หลักไหนครับท่านนี่
ขายเพิ่นไป49,000ครับ
49ครับพี่น้องตัวนี้ผสมออกฟอร์ดให้พร้อมนะพี่น้อง
ครับ
มาเข้าโปรแกรมนะครับผมนะครับผมใส่ฮอร์โมนเนาะ
ครับ
นะครับผมก็เราก็เป็นซัดเพิ่นกระทับให้พร้อมน้องบอมนะครับราคานี่แหละครับพี่น้องนะครับให้เบิ้งต้นคลิปนะครับว่าน้องบอมมีแนวใดแน่นะครับเอาตัวสีขายครับบัดที่นี่
ตัวนี้เป็นแม่ลูกแม่ครับ
นะครับ เป็นแม่ลูกตัวเมียเนาะเอาเบิ้งคูแรกก่อนครับพี่น้องลูกผสมบรามันแม่สูงประมาณ135ถึง140ครับพี่น้องลูกเพิ่นงามๆครับพี่น้องให้เบิ้งลูกนะครับผมลูกสาวพอได้ครับนี่
ครับ แป๊บนึงนะครับ
เอานะครับผมนี่ครับลูกประมาณจะเดือนละครับ
ลูก พริกแดงครับลูกประมาณ3 เดือนครับ
ประมาณ3 เดือนพริกแดง SK 581ครับพี่น้องนะครับเอานอกต่างๆหลังตรงๆครับพี่น้องแม่ลูกคู่นี่เป็นลูกตัวไหนครับอยู่น้ำแม่
3 ถึง 4 เดือนครับ ลูกแรกครับ
ลูกแรกครับพี่น้องแม่ทับอีกไปครับ
ยังครับบ่ท่านได้ผสม
แม่พ่อได้ทับนะครับเอาตำนี้บ่มีครับพี่น้องให้เบิ้งลูกเพิ่นว่าเห็ดเขาเด้อพี่น้องลูกว่าเห็ดเขานะครับ ลูกว่าในขุดเขา
แดงดีครับ
แดงเข้มๆเลยพริกแดง SK 581นะครับคู่นี้เปิดไลฟ์ไปได้
ครับใบหลอดครบนะครับ ใบหลอดครบครับ
เอาใบหลอดครบนะครับเนาะ
ครับ
เอาคู่แรกฟังราคานะครับเปิดไลฟ์ไปได้ครับผม
เปิดไว้ 47,000 บาทครับ
47,000 บาทพี่น้องฟังว่าผิดนะครับลูกแรกนะครับแม่เพิ่น
ครับ
แล้วครับ135ถึง140ได้ครับพี่น้อง
แต่ว่าส่งลูกดีครับ
ส่งลูกก็โตดีครับพี่น้องให้เบิ้งนะครับลูกเนื้อหนังโครงสร้างดีลูกพริกแดง SK 581นะครับ สีแดงดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับพี่น้องนะครับตำหนิบ่มีเนาะน้องบอมเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
ตำหนิไม่มีนะครับผม
นี่แต่แม่เพิ่นพร้อมแน่ครับ
เอา 40 เท่าไหร่ก็ครับ
47,000 บาทครับ
40,000กับอีก 7,000 บาทได้แม่ลูกไปเลี้ยงลูกตัวเมียงามๆครับพี่น้องนะครับผม เอาคู่ต่อไปเอาคู่ใดครับ
เอาคู่น้อยๆประหยัดเนี่ยครับ
เอาคู่น้อยแม่หัวโล้นธรรมชาติครับพี่น้อง
ครับ
แม่สูงประมาณ 127 128นะครับผมลูกตัวใดล่ะครับอยู่น้ำแม่บัดนี้
127ครับ ครับ ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สองน้ำแม่เนาะครับเนาะเป็นลูกตัวเมียเนาะ
แม่ ครับแม่ขึ้นได้6 มื้อแล้วบ่ได้ผสมครับฉีดยาฆ่าพยาธิให้ครับ
เอานะครับแม่เป็นสัตว์มาแล้วก้อนนี้ นะครับ6 มือแล้วเนาะรอบหน้าก็จับสัตว์ใหม่นะครับ
ครับ แม่นครับ
เอานะครับเป็นเครื่องอมน้ำแดงทั้งแม่ทั้งลูกด้วยพี่น้องลูกตัวเมียด้วยครับคู่นี้แม่127
ครับ
128แล้วครับลูกตัวที่สอง
ครับ
นะครับ แม่เป็นสัตว์แล้วไปจับสัตว์เอานะครับผมผสมทองหนาก็เป็นทองที่สาม คู่ที่สองนี่หลายไปไหนครับน้องบอมเปิดไว้
29,500ครับ
เท่าไหร่ก็ครับ
29,500 บาทครับ
เอาฟังบ่ผิดครับพี่น้อง29,000ครับพี่น้อง29,000ได้แม่ลูกนะครับผมแม่ลูกตัวเมียพร้อมครับพี่น้องลูกที่สองอยู่น้ำแม่นะครับติดทองอีกเป็นทองที่สาม
แม่ลูกตัวแม่ครับ ครับ โล่นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกครับ
หัวล้น ธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูก
แม่นครับ
เอานะครับตอนนี้ว่ามีนะครับเนาะ
มีแต่ลูกเคยนอนขี่ตมมากครับแต่บ่มีขนปิดมาแล้วครับ
เอา นะครับผมนี่ครับพี่น้อง
เคยนอนตมครับมันเป็นไข้ผิวหนังนะครับแต่ว่าเศร้าแล้ว
เอานะครับผมหายแล้วนะครับเนาะ
หายแล้วครับ
ตามนี้มาอื่นบ่มีครับพี่น้องคู่นี้20,000เท่าไหร่ครับ
บ่มี 29,000เอา 9,000 ถ้วนครับ
29,000ทวนมาต่อรองเอาครับพี่น้องหาแม่ลูกไปเลี้ยงลูกตัวเมียงบประมาณบ่หลายนะครับผมยังต่อได้อีกเด้อครับพี่น้องรถขนส่งก็มีให้แล้วน้องบอมเนาะ
ครับ แมนครับส่งฟรี100 กิโลครับ
ส่งฟรี100 กิโลครับพี่น้อง29,000ทวนแม่ลูกนะครับผม
ครับ
เอาคู่ต่อไปนะครับขยับ
เอา โค้มบุญครับแม
เอาอีกคู่หนึ่งแม่นี่140บวก
่ลูกครับ ครับ
นะครับผมลูกแรกคือลูกสอง
ลูกตัวนี้ลูกตัวที่สองครับ
ลูกที่สองครับพี่น้องลูกอายุราวๆประมาณ 6-7 เดือนเนาะ
ประมาณนี้ครับ
6 ถึง 7 เดือนนะครับแม่ร้อย ขึ้น140อยู่ครับ
ครับประมาณ140เนี่ยนะครับ
ประมาณ140แม่ทับอีกไปครับ
แม่ผสมล็อกกี้ไว้ครับ
ผสมเจ้าล็อกกี้นะครับผม
ครับ
ของโชคยูนิมิตฟาร์มด้วยครับพี่น้องนะครับ YZ 10/1นะครับ ET นะครับผมเจ้าล็อกกี้ นะครับตัวนี้เลยครับพี่น้องยักษ์ใหญ่เลยนะครับของวิไลฟาร์มตัวนี้ผสมวันที่10อะไรครับผม 10 มกราเนาะ
ครับ
10 มกรา66ด้วยครับพี่น้อง
เพิ่งผสมครับ
พึ่งผสมลูกสาวเป็นลูกหลอดทั้งลูกข้มโต
บ่รู้กันครับ
อันนี้คือบ่รู้ลูกเนาะ
ครับบ่รู้พอครับ
เฮากตีเป็น
ตีเป็นโค้มโตไปครับ
ว่าเอาเป็นโคมโตบ่รู้ประวัตินะครับผมตำหนิมีบ่ครับคู่แม่ลูกคู่นี้
ครับ บ่มีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนิด้วยครับพี่น้องนะครับซื้อ2รุ่น3นะครับ แดงโบดนะครับทึ่งแม่ทึ่งลูกนะครับ
โอ้แต่ว่ามีห้อยเสียกครับแม่นมีห้อยเสียก
ตรงนี้เนาะครับเนาะ
น้อยหนึ่งครับ แม่นครับห้อยเสียกขัดขา
ห้อยเสียกของขาครับพี่น้องนะครับเสือกหัดขานะครับ เอาตัวนี้หลายไปได้ครับคู่นี้บัดนี้คู่ที่3เปิดไว้
49,500ครับ
49,500 มาต่อรองเอาครับพี่น้องผสม นะครับผมให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องล็อกกี้
ผสมใหม่แล้วครับไปรุ่นเอาครับ
นะครับ YZ 10/1 ครับพี่น้องแม่140ขึ้นนะครับส่วนสูงขั้นติดทองอีกเป็นทองที่3นะครับเนาะ
ครับ
ทองที่3นะครับเอาต่อไปเบิ้ง
แม่ท้องครับ
แม่ทองเนาะ
ท้องเจ้าโชคประมาณ3 เดือนครับ
เอาตัวนี้ทองเจ้าโชคประมาณ3 เดือน
ครับ
เป็นสาวทองแรกหรือทองสอง
ท้องสองครับ
เป็นทองที่2ครับพี่น้อง CY 178นะครับเจ้าโชคของโชคเดนมิตฟาร์มพันธุกรรมของ นะครับผม 3x Million นะครับผม Million Air 57นะครับผม เอานะครับตัวนี้ผสม15 ตุลา65เด้อพี่น้อง
ครับ
ใบหลอดครบนะครับตัวนี้ประกันให้ตรวจท้องเรียบร้อย
ครับ
ไผบ่แน่ใจตรวจซ้ำก็ได้หรือมาตรวจน้ำหนองบอมก็ได้มีเครื่องตรวจนะซ่าน้องบอมเนาะ
ครับ ครับตรวจซ้ำหน้าข้อก็ได้ครับ
ตรวจซ้ำหน้าข้อน้องบอมมีเครื่องตรวจเด้อพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเอาก็ได้ให้พี่ให้น้องได้ของดีไป
สูง
ฟังราคานะครับแม่ท้องนี่
147บวกนะครับ
147บวกเนาะ
ครับ
เอาฟังราคานะครับหลายเป็นไหนครับ
39,000ครับ
30,000กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้องนะครับผม39ได้แม่ท้องแล้วน้องบอมกับประกันให้พร้อม
ประกันทองครับ
ท้องที่2สูง147บวกครับพี่น้องเบิ้งนะครับใหญ่ปานนี้40,000กว่าบาทอันนี้น้องบอมลองห้องไว้นะครับที่เหลือพี่น้องให้มาต่อเอา
ห้องไว้ 39,000 บาท
เอานะครับให้มาต่อเอาไผบ่แน่ใจมาหนาคอกมีเครื่องอัลตราซาวด์
ครับ
มายืนเบิ้งน้ำกันก็ได้ครับพี่น้องมาถ่ายเอาคลิปตรวจทองเลยก็ได้นะครับผมเอานะครับผู้สนใจทักทายมาได้ตำหนิบ่มีเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
ตำหนิบ่มีเด้อครับพี่น้องของดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพอของดีของถูกให้พี่น้องเขาได้รับชมตัวต่อไปนะครับตัวนี้เป็นแม่ท้องป่ะครับ
บ่ครับตัวนี้เป็นแม่สาวใหญ่ครับผ
เป็นแม่สาวเนาะ
สมโตไปวันที่10ว่าหันครับตัวนี้
แม่สาวโค้มโตเด้อพี่น้องตัวนี้สีแดงดีนะครับอยู่ในโฮมขออภัยนะครับผม
ครับ
นะครับส่วนสูงร้อยเท่าไรครับ
145บวกอยู่แล้วครับ
145บวกอยู่ครับพี่น้องตัวนี้เป็นงัวแม่สาวเด้อพี่น้องสาวใหญ่ยังบ่เคยมีลูกมาก่อนโค้มโตพ่อบามันเนาะ
แม่สาวครับ พอบามันครับ
เอานะครับตัวนี้ตำหนิมีหม่องใดบ่ครับ
บ่มีตำหนิครับ
เอาเปิดร้านไปไหนครับแม่นี่
เปิดไว้ 39,000 บาทครับ
30,000กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้อง
ครับ
เอา 39,000ตัวนี้งัวสาวทับโตไว้เลยครับพี่น้องได้จักมือแล้วทับโต
ครับ ผสมวันที่10นะครับ
ผสมวันที่10 มกราเนาะ
แม่นครับ
นะครับทับโตวันที่10 มกราที่ผ่านมานะ10 มกรา66ครับพี่น้อง นะครับผมเอาในส่วนของงัวนี่เบิดเอาเด้อครับพี่น้อง
หมดแล้วครับ
ราคาถูกตัวต่อรองได้มักแม่ลูกถูกๆ 29,000ก็มีครับพี่น้องนะครับผมหรือว่าแม่ลูกแรกนะครับผมตัวนี้ก็ 40,000 เนาะ
ครับ
40,000 นะครับเอาต่อไปมีควายมีอีกตัวครับ
ไว้มีตัวแม่2ตัวครับ
มีควายแม่อยู่2ตัวครับพี่น้องสำหรับผู้หาควายแม่ดอน นะครับแม่นี่น่าจะเคยมีลูก
เคยได้ลูกมาแล้ว2ตัวครับ
มีลูกมาแล้ว2ตัวเนาะอันนี้ควายดอนเด้อพี่น้องส่วนสูงฮอด125ป่ะ
ครับ สูง125พอดีครับ
สูง125พอดีติดทองไปตอนนี้
บ่ครับบ่ทันได้ขึ้นครับ
เอาทองว่างนะพี่น้องเป็นควายดอนสูง125เคยมีลูกมาแล้ว2ตัวตำหนิมีจังมองปะครับ
บ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิครับพี่น้องนะครับนิสัยเชื่องดีจับใบได้ครับพี่น้องเชื่องเลยผู้หาควายดอนอย่างไรควายดอนไปเลี้ยงครับพี่น้อง
จับได้บายได้ครับ
หลายไปไหนครับเปิดไว้น้องบอม
25,000 บาทครับ
25,000ครับพี่น้องตัวนี้ 25,000 บาทเด้อพี่น้องนะครับเอาไปเลี้ยงไปทับเอา
ครับ
ตำหนิบ่มีจักหม่องนะครับควายดอนครับพี่น้องนะครับ
บ่มีตำหนิครับ หูโพดครับ
เอาเชื่องดีครับพี่น้องผมจับใบได้ย่างเขามาหาให้เขาจับได้ใบ บ่ดื้อนะครับบ่ดิ้นครับพี่น้องตัวนี้20,000เท่าไหร่ก็ครับ
25,000 ครับ
25,000ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับเอาตัวต่อไปตัวนี้ก็น่าจะเป็น
แม่แยกลูกครับ
มีลูกมาแล้วเล่า3-4 ตัวแล้วเนาะ
ครับประมาณนี้ครับ
มีลูกมาแล้วประมาณ3-4 ตัวเป็นควายดำครับพี่น้องส่งเขาคือคาราบาวเล็กน้อยนะครับ
คาราบาวครับ
ส่งเขาคือส่งเขาคาราบาวครับพี่น้อง
ตัวนี้มีตำหนิหางอนะครับ
ตำนี้ก็คือหางง้อเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผสมโตไว้แล้วมัน6 มือครับ
ทับผสมโตได้6 มือแล้ว
ครับ
นะครับทับโตไปเรียบร้อยตำนี้คือหางง้อนะผมพาไปเบิ้งครับพี่น้องหางง้อนะครับส่วนสูงวัดได้ร้อยเท่าไหร่
127ครับ
127ครับพี่น้องนี่นะครับ หางง้อวงนี้นะครับพี่น้องสูง127นะครับทับโต
ครับ
นะครับเป็นพอพันธุ์ทางไหนครับทับ
พอพันน้ำบาทนะครับเพิ่นมาผสมโตตัวละ800นะครับ
ผสมค่าผสมตัวละ800เนาะ
ครับ
หลายไปไหนครับแม่นี่เปิดไว้
23,000 บาทครับ
20,000กับอีก 3,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับสำหรับผู้สนใจ
ส่งฟรี100 กิโลครับ
นะครับส่งฟรี100 โลเนาะ
ครับ
เอาส่วนสูงก็ตามที่แจ้งไปผู้ใดได้ควายไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับเลี้ยงไว้ไปให้ไปหน้าพ่อได้กินยานะครับผมเอาเครื่องตัดหญ้าตัดถิ่มก็เสียดายครับพี่น้องราคานี่ก็ยังเป็นราคาห้องยังต่อรองเลยนะพี่น้องยกคูไป2ตัวนี้ก็ได้ครับพี่น้องควายดอนกับควายดำนะครับตามนี้ก็ตามที่แจ้งไปนะครับแม่ดอนมันได้ผสมแม่ดำทับโตให้แล้ว
ครับ ครับ
นะครับผมเอานะครับผู้สนใจมาเยี่ยมมาชมตัวจริงได้คอกน้องบอมอยู่บ้านไหนก็ครับ
บ้านหนองเจริญครับตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับอยู่ซอยป่าไม้3แถวสนามกีฬาครับ
ครับ ครับผม
สนามกีฬาจังหวัด
เอาเบอร์โทรย้ำอีกรอบนึงนะครับ
064ครับ
064
319
319
5420ครับ
5420นะครับพี่น้อง add ไลน์มาได้เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับสำหรับผู้สนใจนะครับทักหาน้องบอมมาได้เฟซบุ๊กกับวุฒิชัยวักฟาร์มนะครับเนาะ
ครับแอดไลน์เบอร์นี้ครับ แม่นครับ
นะครับสำหรับ FC ทางเมืองนอกอยากได้งัวดีราคาประหยัดทักน้องมาได้ครับพี่น้องให้น้องหาไว้ให้ก็ได้คำว่าถึกใจกลุ่มนี้นะครับขอให้มาโทรมาพูดมาคุยกันให้น้องหาไว้ให้จนถึกใจจังเอาก็ได้เนี่ยจะโอนมาจำมานะครับเดี๋ยวน้องหารถไปส่งให้
ใช่ ครับ เขามาเมืองก่อนเปิดคลิปก็ได้ครับว่าส่วนมากที่บ่ได้เปิดคลิปโดนๆก็คือมี FC ของไอ้ว่าที่มาซื้อก่อนครับเลยบ่ค่อยได้เปิดคลิปจักเทื่อครับ
ครับผม ก็คืออาจจะมีคนติดตามในคลิปเก่าๆเนาะ
แม่นครับ
อาจจะขายไปแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ให้หาให้
แม่นครับ
นะครับช่วงนั้นเนี่ยผมก็บ่ค่อยได้มานะเขาก็ได้แซวน้องบอลอยู่ว่าช่วงนี้นะครับสงสัยที่ขายดีนะครับผมมีงัวดีๆเข้ามาให้พี่น้องเฮาถือว่าเป็นคุณภาพที่พี่น้องเชื่อถือแล้วก็เชื่อใจได้ครับพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับ
อยากให้แลนมาเมืองหน้าคอกเนี่ยนะครับ
เอานะครับ ดีสุดเนาะ
แม่นครับ
นะครับ คันว่าท้องก็อยากให้มาเบิ่งเครื่องตรวจอัลตราซาวด์นำกัน
แม่นครับ
เพราะว่าน้องบอมก็ซื้อเครื่องตรวจมาไว้ที่คอกเลย
แม่นครับ
นะครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ผู้สนใจนะครับ พี่น้องอยากตรวจท้อง อยากผสมงัวแถวๆ เขตอำเภอเมืองสารคามก็ทักน้องบอมมาได้
ครับ
นะครับ สำหรับมื้อนี้จากลาไปเท่านี้ ขอบคุณหลายครับผม สวัสดีครับ